สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีรายงานข่าวจากทางด้าน Global Times นะครับซึ่งเป็นสื่อ ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนได้มีการรายงานข้อมูลจากแหล่งข่าวทางทหารนะครับ บอกว่ากองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือว่า PLA นั้นเริ่มมีการส่งเครื่องบินขับไล่เฉิงตู J-20 ปฏิบัติการภารกิจลาดตระเวนเหนือพื้นที่ทะเลจีนใต้และก็ทะเลจีนตะวันออกซึ่งทั้งสองพื้นที่นั้นเนี่ยครับเป็นพื้นที่ที่มีข้อพิพาทหรือว่ามีความขัดแย้งนั่นเองนะครับ ทั้งนี้ในระยะเริ่มต้นของโครงการพัฒนาเครื่องบินดังกล่าวจีนอาศัยเครื่องยนต์รัสเซียช่วยในการขับเคลื่อนเครื่องบิน รุ่นนี้ซึ่งถือเป็นอากาศยานทางทหารล้ำสมัยที่สุดของกองทัพปลดแอกประชาชนจีนหรือว่า PLA เทียบเท่ากับเครื่องบินขับไล่ F-35 ของสหรัฐอย่างไรก็ดีปัจจุบันเครื่องบิน J-20 ซึ่งผลิตและพัฒนาโดยบริษัทของจีนนั้นเนี่ยครับใช้เครื่องยนต์ที่พัฒนาและ ผลิตเองในประเทศบ้างแล้วด้วย การเปิดเผยรายงานดังกล่าวของสื่อทางการจีนนั้นเกิดขึ้นเพียงไม่กี่สัปดาห์หลังจากที่ศูนย์บัญชาการกองทัพอากาศสหรัฐประจำภูมิภาคแปซิฟิกรายงานว่าเครื่องบินขับไล่ F-15 ของกองทัพสหรัฐและเครื่องบิน J-20 ของกองทัพ จีนนั้นอยู่ในระยะประชิดกันมากเกินไปจนอาจก่อให้เกิดอันตรายระหว่างต่างฝ่ายต่างปฏิบัติภารกิจเหนือทะเลจีนตะวันออกนะครับ ในเวลานี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของทางด้านจีนนั้นได้มีการพัฒนาเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เป็นที่หวั่นเกรงของบรรดาชาติที่ทำตัวนั้นเนี่ยเป็นปรปักษ์กับทางด้านจีน อย่างสหรัฐอเมริกาเองนั้นเนี่ยครับก็ยอมรับนะครับว่าเวลานี้เทคโนโลยีทางด้านการทหารของจีนนั้นเนี่ยมีความก้าวล้ำมีความก้าวหน้าไปมากแล้วก็นี่แหละครับล่าสุดนั้นได้มีการส่งเครื่องบินขับไล่นะครับซึ่งเป็นเครื่องบินเฉิงตู J-20 ออกปฏิบัติการลาดตระเวนโดยเฉพาะไปใช้ในพื้นที่เนี่ยครับซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทะเลจีนใต้หรือว่าทะเลจีนตะวันออกก็ต้องรอดูนะครับศักยภาพของเครื่องบินขับไล่ เฉิงตู J-20 ซึ่งมีการคาดการณ์กันว่ามันเทียบเท่ากับเครื่องบินขับไล่ F-35 ของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่นะครับแต่ว่าในช่วงหลังมาต้องบอกว่าเทคโนโลยีด้านการทหารของจีนนั้นเนี่ยพัฒนารุดหน้าอย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า จีนนั้นเนี่ยก่อนหน้าเป็นมหาอำนาจทางด้านเศรษฐกิจแต่ว่าเวลานี้พวกเขาเองนั้นก็จำเป็นที่จะต้องพัฒนาสถานะของกองทัพนั้นให้มีความแข็งแกร่งมีศักยภาพมากขึ้นเพื่อที่จะปกป้องเรื่องของเศรษฐกิจและก็เรื่องของ ทรัพยากรต่างๆเนี่ยครับของประเทศตัวเองให้มากที่สุดเพราะว่าปัจจุบันนั้นถูกท้าทายจากมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาอย่างต่อเนื่องครับ